สักวันหนึ่งภาพแห่งการบรรพชาผระสมบัติอย่างนี้จะมีขึ้นทุกประเทศทั่วโลกนี่นะ,นะจ๊ะมันน่ามหาศัศจรรย์ทีเดียวมันน่ามหัศจรรย์ว่า,า,วาการบรรพชาสมบทในส, <neighborhood S 2> สบืบทอดไายาวนานถึง2,500กว่าปีไม่ได้ขาดช่วงเลยเนี่ยต่อต่อต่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 มาไม่ว่าจะเกิดศึกผ่านภายนอกผ่านภายใน พุทธศาสนาประเทศนี้ล่มสลายแต่เข้าไปโปรยประเทศหนึง่งแต่แยกย้ากระจายกระจายก,กันไปสืบทอดยุคพุทธศาสนากันต่อก็จะวนเวียนหมุนเงินกลับกันไปอย่างนี้ก็เรื่อยๆมาเนี่ยสองพันห้าร้อยกว่าปีเราลองนึกดูนะจ๊ะมันมหาศาลอย่างยิ่งมันยากที่จะหาสิ่งใดที่จะสืบต่อเนื่องกันมาได้ยาวนานถึงขนาดนี้นี่แหละจ้ะเพราะฉะนั้น ใครที่มีคุณสมบัติเป็นผู้ได้โอกาส <c oughs> พึงใช้โอกาสที่มีอยู่นี้ให้เป็นประโยชน์ทีเดียวโอกาสที่ดีสุดไม่มีอะไรเกินกว่าการได้บรรพชาอรรมุสมบทติมาเป็นภิกษุสมณณนแล้วมาบวชแล้วก็ได้บำเพ็ญสมณธรรมชำระกายวา,าจัจสาบริสุทธิ์จะได้หลุดพ้น จากการเป็นบาปเป็นท่าของกิเลสอาสวะพยายามมาต่างๆแล้วก็มีความสุขทันทีที่ได้เข้าถึงธรรมนะจ๊ะไปตลอดกาลนานเลยนี่ไม่มีอะไรที่จะยิ่งไปกว่านี้สุขแบบทางโลกที่มีหลกสมบัติทรัพย์สมบัติส,สมบัติลาบยศรเสริญส,ส,สุขอะไรต่างๆเหล่านั้นทรัพย์สินเงินทองอำนา,นาจศาสนาพวกป้องบริวารก็ ความปลื้มเล็กๆระเดียวประดาลุ่มก็หมดไปแต่สุขภายในนี่สิสุขที่ไม่มีเครื่องพัธน,นาการยีวิตที่ตัดเส้นระวงออกไปแล้วขยายขอบเ,เขตออกไปยังไม่มีที่สิ้นสุดตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ทีเดียวราจะั้นพูดที่มีคุณสมบัติของผู้ได้โอกาสพึงใช้โอกาสนั้น ในช่วงที่ยังมีพุทธศาสนามาเกิดขึ้นในโลกนี้เนี่มาบำเพชาุสมบทนะนี่นะจ๊ะและเมื่อบำเพ็ญชาสมบทแล้วก็ตั้งใจบำเพ็ญสมณาธรรมจรึงจะบรรลุวัตถุประสงค์นะจ๊ะ